คลิปนี้นะคะเราจะมานำเทคนิควิธีการออกกำลังกายในชื่อท่าว่า Body Weight Leg Lunge นะคะ ซึ่งท่านี้จะทำให้ช่วงล่างของเรากระชับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นขาด้านหน้า quadriceps นะคะ ก้น gluteus แล้วก็ต้นขาด้านหลัง hamstring นะคะ ซึ่งท่านี้นะคะเทคนิคที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือเราพยายาม control ไม่ให้หัวเข่าเราเลยปลายเท้าเพื่อ support ในส่วนของข้อต่อต่างๆนะคะ เราจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บในการออกกำลังกายในท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำในท่านี้นะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกคน set up ท่าโดยที่ให้ยืนเท่ากับสะโพกของเรานะคะ เพื่อให้เรามีการ balance ที่ดีนะคะ ถ้าเรายืนแคบไปการ balance ก็จะค่อนข้างยากนะคะ เอามือไว้ที่เอวนะคะ หายใจเข้าก้าวขาไปด้านหน้า แล้วย่อขาลงโดยที่ให้ขาทั้งสองข้างตั้งฉาก หัวเข่าไม่เลยไปด้านหน้าแบบนี้ มันจะทำให้ส้นเท้าเรายกแล้วจะทำให้หัวเข่ารับน้ำหนักเต็มๆเลยนะคะ ย่อขาลงขาด้านหลังและด้านหน้าเป็นฉาก 90 องศา ยืดอกขึ้นเราจะไม่พับตัวไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ หายใจออกถีบเท้ากลับมาที่เดิม หายใจเข้าก้าวขา ย่อ แล้วถีบเท้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ จังหวะที่เราก้าวขาไปด้านหน้าเทคนิคในการ balance ของท่านี้ เราจะไม่ก้าวขาให้มันตรงกับขาด้านหลังแบบนี้นะคะ เพราะมันจะทำให้เรา balance ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องก้าวให้มันตรงกับสะโพก hip square ย่อ ถีบ ย่อ ถีบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมุมด้านข้างนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ส้นเท้าจะต้องกดลงที่พื้นตลอดนะคะ เราจะไม่ยกส้นเท้าขึ้น งอเข่าด้านหลังลงนะคะ เกร็งหน้าท้อง เราจะทำประมาณ 12-15 ครั้งนะคะ